ปีติยาพุทธสรีรานี่นะครับ ทรงมีพระสรีระอันปีติถูกต้องแล้ว อาสัลลเขตวาไม่กำหนดแล้วกินจิ ซึ่งอะไรอะไรติดขัดตุงสามครั้ง สุตวาทรงสดับแล้วปะทังซึ่งบทว่าพุทโธว่าพระพุทธเจ้าอิติดังนี้จตุทวาเร ในวาระที่สี่อาหะตรัสแล้วว่าตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลาย กิงอันว่าอะไร รัญญาอันพระราชาทินนาง พระราชทานแล้วอิมัสมิงปเทในเพราะบุตรนี้อิติดังนี้ วานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายอหังสุกราบทูลว่า นี่คือจุดตรงนี้นะครับจุดใต้สอเสือ เทวิข้าแต่พระเทวี สตะสหัสสังอันว่าแสนแห่งทรัพย์รัญญาอันพระราชาทินนางพระราชทานแล้วอิมัสมิงปเทในเพราะบุตรนี้อิติดังนี้ เทวีอันว่าพระเทวีอาหะตรัสแล้วว่า ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลาย กรรมมังอันว่ากรรม อนุชวิกังอันสมควร รัญญาอันพระราชา ททะมาเนนะ ผู้เมื่อ สุตวาทรงสดับแล้วสาสนังซึ่งข่าวสารเอวะรูปัง มีอย่างนี้เป็นรูป พระราชทานสตะสหัสสังซึ่งแสนแห่งทรัพย์ตุมหากังแก่ท่านทั้งหลาย กะตังทรงกระทำแล้วณหาไม่ได้ตัดบทเป็นณบวกอนุชวิกังนะครับอนุชวิกังแปลว่า สมสมควรนะครับ หิก็อาหังอันว่าเรา ธรรมิจะให้สตะสหัสสานิซึ่งแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลาย ตีนิสาม ทุกตะปันนากาเรในเพราะบรรณาการแห่งบุคคลผู้ถึงแล้วซึ่งยากมะมะของเรา โวแก่ท่านทั้งหลาย ศาสนาอันว่าข่าวสารกิงอะไรอปรังอื่นอีกตุมเหหิอันท่านทั้งหลายอาโรจิตังกราบทูลแล้วอิติดังนี้ เตวานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้น อาโรเจสุงกราบทูลแล้วศาสนานี้ซึ่งข่าวสารทั้งหลายทเวสองอปรานิปิแม้เหล่าอื่นอีกว่า อิทางจะอิทางจะศาสนังอันว่าข่าวสารนี้ด้วยนี้ด้วยอิติดังนี้ เทวีอันว่าพระเทวีปีติยาพุทธสรีรา ทรงมีพระสรีระอันปีติถูกต้องแล้ว ปุริมะนเยนะเอวะตามนายอันมีในก่อนนั่นเทียวอาสารเขตวาไม่ทรงกำหนดแล้วกินจิซึ่งอะไรอะไรติขัดตุงสามครั้ง สุตวาทรงสดับแล้วตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเทียวจตุทวาเรในวาระที่สี่ ปุคลังทรงยังบุคคลทาเปสิให้พระราชทานแล้วสตสหัสสานิซึ่งแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายตีนิสามตีนิสาม เตวานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นละพิงสุได้แล้วสตสหัสสานิซึ่งแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายทวาทสะสิบสอง สัพพานิทั้งปวงเอวัง ด้วยประการฉนี้อัฏฐครั้งนั้นเทวีว่าพระเทวี ปุจิตรัสถามแล้วเน วานิชเกซึ่งพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นว่าตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายราชาว่าพระราชา คะโตขึ้นมานะครับเสด็จไปแล้วกหังฐาเนนะที่ไหนอิติดังนี้ วานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายอาหังสุกราบทูลว่าเทวิข้าแต่พระเทวีราชาว่าพระราชาวัตวาตรัสแล้วว่า อาหังอันว่าเรา ปปจิตสามิจากบวชอุทิศเจาะจงสัทธารังซึ่งพระศาสดาอิติดังนี้ข้าโตเสด็จไปแล้วอิติดังนี้ เทวีว่าพระเทวีปุจิตรัสถามแล้วว่าศาสนาอันว่าข่าวสารกิงอะไรเตนะรัญญาอันพระราชานั้นทินนางพระราชทานแล้วไม่หังแก่เราอิติดังนี้ วานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายอาหังสุกราบทูลว่า กีระได้ยินว่าอิสริยังอันว่าความเป็นใหญ่ สัพพังทั้งปวง เตนะรัญญาอันพระราชานั้นวิสัตถังสละแล้วตุมหากังแก่พระองค์ทั้งหลาย กีระได้ยินว่าตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายอนุภวถะ ขอจงทรงเสวยสัมปัตติงซึ่งสมบัติยะถารุจิยาตามความพอพระทัยอย่างไรอิติดังนี้ เทวีว่าพระเทวีปุจิ ตรัสถามแล้วว่า ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายปณะก็อมัจจารว่าอมาตทั้งหลายคตาไปแล้วกหังฐาเนนะที่ไหนอิติดังนี้ วานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายอาหังสุกราบทูลว่าเทวิข้าแต่พระเทวีเตปิอมัจจารว่าอมาตทั้งหลายแม้เหล่านั้นวัตวากล่าวแล้วว่าไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายปปชิตสามะจักบวช รัญญาสัตถิงเอวะกับด้วยพระราชานั่นเทียวอิติดังนี้ข้าตาไปแล้วอิติดังนี้ สาเทวีว่าพระเทวีนั้นปุคลังทรงยังบุคคลปโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้วภริยาโย ซึ่งภริยาทั้งหลายเตสังอมัจจานังของอมาตทั้งหลายเหล่านั้น อาหะตรัสแล้วว่าอามาดูก่อนแม่ทั้งหลายสามิการว่าสามีทั้งหลายตุมหากังของเจ้าทั้งหลายวัตวาขึ้นมานะครับ กล่าวแล้วว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายปปชิตสามะจักบวช สัตทิงกับรัญญาด้วยพระราชาอิติดังนี้ข้าตาไปแล้ว ตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายกริตถะจะกระทำกิงอย่างไรอิติดังนี้ ตาอิทิโยนว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลว่า เทวิข้าแต่พระเทวีปณะก็ สาสนังอันว่าข่าวสารกิงอะไรเตหิอมัจเจหิอนามาตทั้งหลายเหล่านั้นไปหิตังส่งไปแล้วอัมหากังเพื่อ หม่อมฉันทั้งหลายอิติดังนี้ เทวีอันว่าพระเทวี อาหะตรัสแล้วว่ากีระได้ยินว่าสัมปติอันว่าสมบัติอัตโนของตนเตหิอมัจเจหิอนามาตทั้งหลายเหล่านั้นวิสถา สละแล้วตุมหากังแก่เจ้าทั้งหลายกีระได้ยินว่าตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลาย ปริปุญชทะ จงใช้สอย ตั้งสัมปติงซึ่งสมบัตินั้นยะถารุจิยาตามความชอบใจอย่างไร อิติดังนี้ ตายทิโยนว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่าเทวิข้าแต่พระเทวีปณะก็ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายกริตถะจักระทำกิงอย่างไรอิติดังนี้ เทวีอันว่าพระเทวี อาหะตรัสแล้วว่าอยู่ในหน้าต่อไปนะครับอามา แน่แม่ทั้งหลายโส ราชาว่าพระราชานั้นสุตวาทรงสดับแล้ว สาสนัง ซึ่งข่าวสาร มัคเคทิตโกวะ ประทับยืนแล้วในหนทางเที่ยวปูเชตวาบูชาแล้วรัตนานิซึ่งรัตนะทั้งหลายตีนิสามสตาสาเสหิด้วยแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายตีหิสาม ปหายะทรงละแล้วสัมปติงซึ่งสมบัติเขละบินดังวิยะ อันราวกับว่าก้อนแห่งน้ำลายวัตวาตรัสแล้วว่าอาหังว่าเราปปจิตสามิจักบวชอิติดังนี้นิขันโต เสด็จออกไปแล้วตาวะก่อนปณะส่วนว่ารัตนานี้อันว่ารัตนะทั้งหลายตีนี้สาม มะยาอันเราสุตวาฟังแล้วสาสนางซึ่งข่าวสารรัตนานังแห่งรัตนะทั้งหลายตินนางสาม ปูชิตานิบูชาแล้วสตะสาเสหิด้วยแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายนวหิเก้าปณะก็เอสาสัมปตินามะชื่ออันว่าสมบัตินั่น ทุกขาเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์รัญโยเอวะแก่พระราชานั่นเทียว โหติย่อมเป็นณโขหาไม่ได้แล สัมปตินามะชื่ออันว่าสมบัติเอสานั่นไม่หังปิทุกขาเอวะเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์แม้แก่เรานั่นเทียวโหติย่อมเป็น โกอันว่าใคร ปฏิตหิตวาคุกแล้วชันนุเกหิด้วยเขาทั้งหลายคันหิตติ จักรับเขละบินดัง ซึ่งก้อนแห่งน้ำลาย รัญญาชัตติตังอานันพระราชาทรงทิ้งแล้วมุเขนะด้วยปาก อัตโถนว่าความต้องการสัมปติยาด้วยสมบัติ อัตถิมีอยู่ไม่หังแก่เรานะหาไม่ได้อหังปิแม้อันว่าเรา อุทิศะเจาะจงสัทธารังซึ่งพระศาสดาคันตวาไปแล้วปปชิตสามิจักบวชอิติดังนี้ ตาอิติโยนว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลว่าเทวิข้าแต่พระเทวีมะยังปิแม้นว่าหม่อมฉันทั้งหลายปปชิตสามะจักบวชสัตทิงกับ ตุมเหหิเอวะด้วยพระองค์ทั้งหลายนั่นเทียวอิติดังนี้เทวีนว่าพระเทวี อาหะตรัสแล้วว่า อามาดูก่อนแม่ทั้งหลายสเจท่าว่าตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายสักโกถะย่อมอาศัย สาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ตาอิติโยนว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลว่าเทวิข้าแต่พระเทวีมะยังอันว่าหม่อมฉันทั้งหลายสักโกมะย่อมอาจอิติดังนี้ เทวีอันว่าพระเทวี วัตตวาอยู่ในหน้าต่อไปนะครับตรัสแล้ว อยู่ตรงนี้ครับวัตตวาขึ้นมาตรงนี้ครับวัตตวาตรัสแล้วว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายเอถะจงมาเถิดอิติดังนี้ โยชาเปตวาทรงยังบุคคลให้ประกอบแล้วระถาสหัสสังซึ่งพันแห่งรถ อารุยหาเสด็จขึ้นแล้วระถังสู่รถนิคมิตวาเสด็จออกไปแล้วสัตทิงกับ ตาหิอิทธิหิด้วยหญิงทั้งหลายเหล่านั้นทิตวาทรงเห็นแล้วปฐมนาทิงซึ่งแม่น้ำที่หนึ่งอันตรามะเค ในระหว่างหนทางวจนังอันว่าพระดำรัสขึ้นมานะครับรัญญาอันพระราชาปุถถังตรัสถามแล้วยะถา ฉันใด ปุจิตวาตรัสถามแล้วตถาเอวะฉันนั้นเทียว สุตวาทรงสดับแล้วประวัติงซึ่งความเป็นไปทั่วสัพพังทั้งปวงวัตวาตรัสแล้วว่าตุมเหียนว่าท่านทั้งหลายโอโลเกทะจงตรวจดู คมนะมัคคังซึ่งหนทางเป็นที่เสด็จไปรัญโยแห่งพระราชาอิติดังนี้วจเนครั้นเมื่อคำว่า เทวิข้าแต่พระเทวีมะยังอันว่าหม่อมฉันทั้งหลายณปัสสามะ ย่อมไม่เห็นปะทะวลัญชังซึ่งรอยแห่งเท้าสินทวานางของม้าสินทบทั้งหลายอิติดังนี้ ตาหิอิทิหิอันหญิงทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกราบทูลแล้ว วัตตวาขึ้นมาตรงนี้ครับตรัสแล้วว่า ราชานว่าพระราชากัตตวาทรงกระทำแล้วสัจจกิริยัง ซึ่งสัจจะกิริยาว่าอาหังอันว่าเรา นิขันโตเป็นผู้เสด็จออกแล้วอุทิศะเจาะจงตีในรัตนานิซึ่งรัตนะทั้งหลายสามอัตมิย่อมเป็นอิติดังนี้ข้าโตเป็นผู้เสด็จไปแล้วภวิสติจักเป็น อหังปิแม้อันว่าเรานิขันตาเป็นผู้ออกไปแล้วอุทิศะเจาะจงรัตนานิซึ่งรัตนะทั้งหลายตีนิสามอัมหิย่อมเป็น จะแปลว่านิขันตาออกไปแล้วเฉยๆก็ได้นะครับตะปัจจัยเป็นกริยาอุปภาคของอหังได้ อิทังอุทกังอันว่าน้ำนี้มาโหสิอย่าได้เป็นแล้วอุทกังวิยะราวกะอันว่าน้ำอานุภาเวนะด้วยอานุภาพ เตสังตินนางรัตนานังเอวะแห่งรัตนะทั้งหลายสามเหล่านั้นนั่นเทียวอิติดังนี้ อนุสริตวาทรงตามระลึกแล้วคุณังซึ่งคุณรัตนานังแห่งรัตนะทั้งหลายตินนางสาม เปเสสิทรงส่งไปแล้วระถาสาสังซึ่งพันแห่งรถอุทกังอันว่าน้ำ ปิติปาสานะสติสัง เป็นเช่นกับด้วยแผ่นหินมีหลังอโหสิได้เป็นแล้ว อัคคะคะเนมิวัตติโย อันว่าปลายแห่งเพลาและเกลียวแห่งกงทั้งหลายจักกานางแห่งล้อทั้งหลายณ เตมิงสุเอวะไม่เปียกแล้วนั่นเทียว เทวีอันว่าพระเทวีอุตริเสด็จข้ามแล้วณทิโยซึ่งแม่น้ำทั้งหลายทเวสองอิตราปิแม้เหล่านอกนี้ อุปาเยนะด้วยอุบายเอเตนะเอวะนั่นนั่นเทียวสัทธาอันว่าพระศาสดา ยัตวาทรงทราบแล้วอาคมนะภาวังซึ่งความเป็นคืออันเสด็จมาตัสสาเทวิยาแห่งพระเทวีนั้น นี้เป็นประโยคยะประโยคตะนะครับ ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายนิสินนาผู้นั่งแล้วสันติเกในสำนักอัตโนของพระองค์ณ ปัญญายันติย่อมไม่ปรากฏยะถาโดยประการใดอากาสิได้ทรงกระทำแล้วเอวังโดยประการนั้น สาปิเทวีว่าพระเทวีแม้นั้นคัจฉันตีเสด็จไปอยู่คัจฉันตีเสด็จไปอยู่ทิศวาทรงเห็นแล้ว นิขันตรัศมีโย ซึ่งพระรัศมีอันออกไปแล้วทั้งหลายสรีระโตจากพระสรีระสัตถุ ของพระศาสดา จินเตตวาทรงดำริแล้วตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเทียวอุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา วันทิตวาถวายบังคมแล้วทีตาประทับยืนแล้วเอกมันตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่ง ปุจฉิทูลถามแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหากัปปิโน อันว่าพระเจ้ามหากัปปินะ นิขันโตเสด็จออกแล้วอุทิศะเจาะจงตุมเหซึ่งพระองค์ทั้งหลาย โสมหากัปปิโนอันว่าพระเจ้ามหากัปปินะนั้น อาคโตมันเยเห็นจะเสด็จมาแล้วเอถะฐานีในที่นี้ ตัดบทเป็นอาคโตบวกเอถะนะครับ โสมหากัปปิโน อันว่าพระเจ้ามหากัปปินะนั้นวสติย่อมประทับอยู่กหัง ฐานีณที่ไหน ตุมเห็นว่าพระองค์ทั้งหลายทัสเสถะขอจงแสดงนางมหากัปปินังซึ่งพระเจ้ามหากัปปินะนั้นอัมหากังปิแม้แก่หม่อมฉันทั้งหลายอิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่าตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายนิสีทถะจงนั่งตาวะก่อน ตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายปัสสิทธะจักเห็นตังมหากัปปินังซึ่งมหากัปปินะนั้นอิทะฐาเนวะในที่นี้นั่นเทียวอิติดังนี้ อาอิทิโยนว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นสัพพาปิเมทั้งปวงตุถะจิตตา ผู้มีจิตยินดีแล้ว นิสีทิงสุนั่งแล้ว อาสายะขึ้นมานะครับด้วยความหวังว่ากิระได้ยินว่าไม่ยังกันว่าเราทั้งหลายนิสินนานั่งแล้วอิทะฐาเนวะในที่นี้นั่นเทียว ปฏิสามะจากเห็นสันติ สามิเกซึ่งสามีทั้งหลายอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดากเถสิตรัสแล้วอนุปุปิกถัง ซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวโดยลำดับ เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนาเทวีเห็นว่าพระเทวีอโนชาพระนามว่าอโนชาสปาริวาราผู้ทรงเป็นไปกับด้วยบริวารปาปุนิบรรลุแล้วโสตาปฏิพลัง ซึ่งโสดาปฏิผลมหากัปปินัตเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่ามหากัปปินะสุนันโตฟังอยู่ธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนา วัตถิตังอานันพระศาสดาให้เจริญแล้วตาสังอิถีนางแก่หญิงทั้งหลายเหล่านั้นสปริวาโรผู้ทรงเป็นไปกับด้วยบริวาร ปาปุนิบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหัตสหกับปฏิสัมภิทาหิด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ตัสมิงคเนในขณะนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดา ทัสเสสิแสดงแล้วเตภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นปัตเตผู้บรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหัตตาสังอิถีนาง แก่หญิงทั้งหลายเหล่านั้นกีระได้ยินว่า จิตตังอันว่าจิตเอกัคคังเป็นธรรมชาติมีอารมณ์เดียวณภวัยยะไม่พึงเป็น ทิสวาเพราะเห็น สามิเกซึ่งสามีทั้งหลายอัตโนของตน กาสาวะทะเรผู้ทรงไว้ซึ่งผ้ากาสาวะมุนดะสิเร ผู้มีหัวอันโลน ตาสังอิทธินางอาคตักคเนเอวะ ในขณะแห่งหญิงทั้งหลายเหล่านั้นมาแล้วนั่นเทียว เตนะการเนนะเพราะเหตุนั้น ตาอิทิโยนว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นณสักกุเนยุงไม่พึงอาจปัตตุงเพื่ออันบรรลุมัคคผลานิซึ่งมรรคและผลทั้งหลาย ตัสมาเพราะเหตุนั้นสัทฐานว่าพระศาสดาทัสเสสิทรงแสดงแล้วเตภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นปัตเตผู้บรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหันต์ ตาสังอิทินางแก่หญิงทั้งหลายเหล่านั้นปฏิทิตกาเลในการแห่งหญิงทั้งหลายเหล่านั้นตั้งอยู่เฉพาะแล้วอาจละสัทธายะ ในศรัทธาอันไม่หวั่นไหว ตาปีอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายแม้เหล่านั้นทิสวาเห็นแล้ว เตภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวันทิตวาไหว้แล้วปัญจปฏิทิเตนะด้วยอันตั้งไว้เฉพาะซึ่งองค์ห้า วัตวากล่าวเลยว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ปัปพชิตากิจจังอันว่ากิจแห่งบรรพชิต ตุมหากลางของท่านทั้งหลายปัตตังถึงแล้วมัตตกังซึ่งที่สุดตาวะก่อนอิติดังนี้ วันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาทิตาประทับยืนแล้วเอกมันตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่งยาจริงสุทูลขอแล้วปัปพชัง ซึ่งการบรรพชา เอกัจเจอาจริยาอันว่าอาจารย์ทั้งหลายบางพวกวะทันติย่อมกล่าวว่ากีระได้ยินว่าเอวังวจเนครั้นเมื่อคำอย่างนี้ ตาหิอิทธิหิอันหญิงทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกราบทูลแล้วสัทฐานว่าพระศาสดาจินเตสิ ทรงดำริแล้วอาคมนังซึ่งการมาอุปละวันนายะแห่งพระเถรีชื่อว่าอุบลวรรณาอิติดังนี้ปณะก็สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วตาอุปาสิกาโยกะอุบาสิกาทั้งหลายเหล่านั้นว่า ตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายคันตวาไปแล้วสาวัตถิงสู่เมืองชื่อว่าสาวัตถีปัปพชทะ จงบวชภิกขุนูปัสเย ในที่เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งภิกษุณี อิติดังนี้ตาอิติโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้น จระมานาเที่ยวไปอยู่จาริกังสู่ที่จาริกอนุปุเพนะโดยลำดับ มหาชเนนะอภิหตะสการะสัมมานา มีสการะและสัมมานะอันมหาชนนำไปเฉพาะแล้วอันตรามะเคในระหว่างหนทาง คันตวาไปแล้วมัคคัง สิ้นหนทางวีสติโยชนะสติกัง อันประกอบแล้วด้วยร้อยแห่งโยชน์ยี่สิบปะทสาวะด้วยเท้าเทียว ปัปพชิตวาบวชแล้วภิกขุนูปัสเยในที่เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งภิกษุณีปาปุนิงสุบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหันต์ บาลีอยู่ในหน้าต่อไปนะครับ